ได้จากดอกเบี้ยดีมากๆค่ะ วันละสามหมื่นนะคะ เดือนนี้ได้สามแสนกว่านะคะ ขนาดพี่ทาได้นะคะ ทุกๆคนก็ต้องทาได้ค่ะ เชื่อค่ะ อย่าให้มาทาดอกเบี้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับธุรกิจ Droprich เป็นธุรกิจที่บ่มีพรมแดนบ่ว่าจะอยู่ประเทศใดใครๆก็สามารถเฮ็ดได้เพราะธุรกิจของเขาเฮ็ดในออนไลน์เท่านั้นทุกคนแค่มีมือถือเครื่องเดียวกับอินเทอร์เน็ตทุกคนก็สามารถเฮ็ดได้
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ สามารถเข้ามาจอยได้นะครับเพราะสามารถลงทะเบียนฟรีสอนฟรีทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่มีระบบสอนมีระบบ support นะ
อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาความฝันนั้น เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและให้ Droprich เป็นคนช่วยสานฝัน
Droprich แอปช้อปปิ้งสร้างรายได้ ผู้นำการตลาดแบบ Affiliate Program ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งสินค้าเอง มีระบบดูแลแบบ One Stop Service การตลาดแบบออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็สร้างรายได้ ด้วยตัวของคุณเอง Droprich ก่อตั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากสินค้า สิบ แบรนด์ สมาชิก หนึ่ง ล้านคน สร้างกำไรให้สมาชิกกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านบาท เดินทางเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง สินค้ามีเพิ่มมากขึ้นกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์ สมาชิกเพิ่มขึ้นถึง ห้า ล้านคน ทะยานสู่อันดับหนึ่งของอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจสุขภาพและความงาม โอนเงินตรงแบบเรียลไทม์ให้กับสมาชิก Roadmap to Success ยุทธศาสตร์ ห้า ปี ในปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมุ่งสู่อันดับหนึ่งของอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจสุขภาพ